สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นเล็บครุฑด่างนะคะ เราก็จะทำเล็บครุฑด่างแบบชำแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆนี่เราหักไว้เกือบจะหมดต้นแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็แตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำจำนวนอย่างต้นนี้นะคะ เล็บครุฑด่างเราก็หักเลย เป็นคนที่ทำอะไรง่ายๆนะคะ นี่หักเลยค่ะ หักเลยนี่หักเลยนะคะ หักเลยค่ะ เล็บครุฑด่างก็จะมีความสวยของเขานะคะ นี่ปึ๊บ นี่แล้วก็หัก นี่มันก็จะมีลำต้น นี่สวยไหมคะเพื่อนๆเล็บครุฑด่าง เมื่อกี้ก็ไปชำแล้วนะคะ เมื่อกี้ นี่ เล็บครุฑด่างเป็นไม้ที่ อ่าชำได้ง่ายมาก แล้วก็ส่วนมากก็จะติดกับหมดนะคะ นี่ ปึ๊บเห็นไหมเพื่อนๆ หักง่ายด้วย คนที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะ เอามาเสียบเลยค่ะ ตรงนี้ อันนี้เราเราเสียบไว้แล้วนะคะ เราเสียบไว้แล้ว นี่เราเสียบไปแล้วบางส่วน เราเสียบไว้เมื่อกี้ นี่แล้วเราก็จะมาชำอีกนะคะ เราก็เอา ต้นเล็บครุฑด่างเนี่ยจิ้มลงไปเลย เราปลูกไว้กับอโลฮานะคะ เป็นไม้น้ำ นี่ไม่ต้องรดน้ำนะ เราก็อโลฮาก็จะเป็นไม้น้ำ ตอนนี้น้ำก็ไม่ เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ มันก็เลยแบบมีน้ำบ้าง นี่แล้วก็จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปเลย นี่ แล้วก็ปล่อยไปเลยค่ะ ปล่อยไปเลย ช่วงนี้ฝนบางทีฝนมันตกบางทีเราก็ไม่ต้องรดน้ำ นี่ นี่เราจิ้มลงไปเลย เดี๋ยวอีกประมาณ อ่า ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ รากก็จะเกิดขึ้นมา แล้วก็สามารถแยกได้เลย นี่ นี่จิ้มลงไปเลยค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์เราก็สามารถแยกได้ แต่เราก็ปลูกไว้นะคะ นี่เรียบร้อย นี่นะคะเพื่อนๆเล็บครุฑด่างของเรา เรียบร้อย ปลูกไว้กับอโลฮานะคะ นี่ปลูกแบบง่ายๆ แล้วก็เห็นไหมเห็นต้นนี้ไหมคะ นี่สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราก็ได้จำนวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ